มาจบเลยผมจะไม่แหยมถิ่นป้าอีกป้าก็ไม่ต้องมาแหยมถิ่นผมอีกผมบอยถอดหมวกกันน็อกมา
เอามาเลยเอามาเลยป้า ใช่ใช่กันนะป้า ถอดเลยป้าถอดเลย
อุ้ยอากาศดีจังวะวันนี้
ไอ้เทวมึงขึ้นดิวะมึงขึ้นเลยรีบเลย
ว่าไง ไปไหนเนี่ยทำไมมีอะไร
ก็ป้าดิมาขับวินถิ่นกู
มาขับวินแหยมถิ่นมึง
เออขึ้นเลย
ไปไปไป เอาลองก่อน ไหนวะไหนวะป้าเดี๋ยวกูถ่ายวิดีโอก่อน
เอาถ่ายเลย
ถ่ายเก็บไว้ก่อนนู่นไงนู่นไงนู่นไง
คันนี้นี่
ไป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 ป้าจอด ป้าผมบอกให้จอดไง
นี่แหละนี่แหละ
ป้า ผมบอกให้จอดไง
จอดเลยป้า
ป้าผมบอกให้จอดไงเนี่ย
ป้าจอดเลยป้า
จอดที่ป้าจอด
ไอ้ป้าไม่จอด
ป้าจอดจอดจอดผมไม่ยอมผมไม่ยอม
จอดเลยจอดเลย เออไม่ยอมเลย
ป้าผมไม่ยอม ป้ามาขี่แหยมวินถิ่นผมอะไม่ได้ป้าป้ามาขี่ถิ่นผมไม่ได้
อะไร ไม่ได้เลยไม่ได้เลยป้าแย่งลูกค้า
ยังได้ยังไง
แย่งได้ไงก็ถิ่นผมอะครับผมผมเก็บอยู่ครับแถวเนี้ยครับ
ใช่ครับป้า
ทน
ป้า
ทนถนนสาธารณะจะมีถิ่นใครถิ่นใครไม่มีอะ
ไม่ได้ครับผมคุมครับผมคุมครับ
ข้าขับมาตั้งนมตั้งนานดูอายุข้าสิ
ผมถ่ายคลิปไว้ผมถ่ายคลิปไว้แล้วป้ายังไงป้ายังไง
ถ่ายคลิปไปเลยถ่ายคลิปไปเลยถ่ายคลิปไปเลย
ถ่ายเลยถ่ายเลย
ผมถ่ายคลิปไว้แล้ว
เออถิ่นข้าถิ่นข้าเนี่ยข้าขับมาอยู่จนอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ยังไงป้ายังไงเนี่ยยังไง
พวกเองมีปัญหาอะไรกัน
มีนะป้า
มีสองบวกหนึ่งเท่าไหร่เท่าไหร่ป้า
ก็เท่ากับหนึ่งในข้านี่ไง
โอเคครับป้าครับขอโทษครับโอเคครับสองบวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งครับโอเคครับ
ไอ้เด็กพวกนี้ปัญหาเยอะเนาะ
ป้าเดี๋ยว ถอดมาเลยหมวกกันน็อก
เรื่องอะไรล่ะค่ะต้องการกันต้องการ
ไม่เอาผมไม่ยอมถอดมา
ไม่ได้อะไม่ยอมอะ
ถอดมา
ก็ป้าถอดมาก็จบเลย
ป้าถอดมาจบเลยผมจะไม่แหยมถิ่นป้าอีกป้าก็ไม่ต้องมาแหยมถิ่นผมอีก
เอามาเลยเอามาเลยป้า ใช่ใช่ใช่ป้า
ต่างคนต่างอยู่ไปป้า
ใช่ป้า
เกี่ยวอะไรก็หมวก
ถอดหมวกกันน็อกมา
ถอดมาเลยถอดเลยถอดเลยป้า
ฟังเกี่ยวอะไรก็หมวกกันน็อกค่ะ
ผมบอยถอดหมวกกันน็อกมา
ถอดเลยป้าถอดเลยป้าถอดเลยป้าถอดเลย
ปัญหาเยอะกันนะพวกเองเนี่ยปัญหาเยอะจะกลับกันได้หรือยัง ไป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 ให้มันรู้จักใครเป็นใครบ้างสิโอ้โห เป็นเด็กเป็นเล็ก ต่อล้อต่อเถียงกับผู้ใหญ่ ไอเด็กพวกนี้เนี่ย ไปไปไป
ถอดมา
ยังไม่เข็ดใช่ไหม
ถอดมา
ยังไม่เข็ดใช่ไหมฮะ จะไปกันหรือยัง ไปกันหรือยัง
กูบอกมึงแล้วอย่าไปตามป้า
ไป แล้ว พอมาทิ้งรถไว้วิ่งหนีโอ้รถสวยซะด้วย
ไปวะ
ไปยังวะ
ไปแล้วไปแล้ว
ไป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  เอารถ
รถกู
เอ้า รถมึงหายไปไหนอะ
รถกู
เอ้า
รถกู
หมวกกันน็อก
ป้าป้ารอรถกูไปแล้วเนี่ย
โอ้โห